นี่อาหารนะทุกคน เอาไว้นั่นแหละ
นี่ข้าวผัดครับอาจารย์
อืม
ล้างมือแล้วนะ เอานี่ตักไหมอาจารย์ง่ายกว่าไหม
มันจะปนกันไหม
ไม่เป็นไรครับ
ตักยากกว่าเฮ้ย
ไม่เป็นไรอาจารย์ตักเลยครับปน
อุ้ยอันนี้มันมีน้ำมันนะเนี่ยเอานี่ตักนี่มันจะไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ปนได้ไม่เป็นไรครับ
ช้อนอันนี้น้ำจิ้ม
ช้อนใส่เลยครับ
เผื่อตัก อันนี้ก็ได้
อ๋อนี่ดีกว่า
ข้าวผัด เรามีน้ำจิ้ม ทอดมันกับปลาเผื่ออันนี้เปรี้ยวๆเผื่อปรุงน้ำต้มเลือด
นี่ครับ
ทอดมัน
ครับ
อันนี้นะคะ
ครับอันนี้น้ำจิ้มทอดมันครับอาจารย์ กุ้งครับ
มีเขาให้คนละถ้วยเหรอ
ถ้วยคนละถ้วยครับอาจารย์อันนี้พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
อันนี้น่าจะยำปลากระป๋อง
เหรอ
น่าจะน่าจะ
ผักกินน้ำพริกอะไรวะ
น้ำพริกปลากระป๋องหรือเปล่าน่าจะเป็นน้ำพริกปลากระป๋อง
อ๋อน้ำพริกปลากระป๋อง
อืมยำเม็ดมะม่วง เอาไหมอาจารย์
อืม คืออะไรอ่ะ
ยำเม็ดมะม่วงครับ
เราไม่เอาอะถั่วกินบ่อยแล้ว กินถั่วจนแบบโอ้โห
อ๋อเป็นปลาร้าเนาะอาจารย์เลยกินบ่อย
อืม
อาจารย์เอาอีกครับเอาอีกเลย
พอแล้วเอานี่ดีกว่า
นี่ ขนมนี่แยกหรือว่ารวมครับ
เอามาเลยก็ได้นะแล้วเดี๋ยวจะเดินไปตักเอง
เอาขนมหวานมาหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปตักเอง
มันมีจานเดียวเองครับนอกนั้นเป็นผลไม้หรือว่าจานต้องเอาผลไม้ใส่ด้วยไว้งั้นเลย
เดี๋ยวจะมัน กินผักก็ไม่ค่อยได้กินผักเลย
อันนี้น่าจะอร่อยนะอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์เดินไปตักตรงนั้นเดี๋ยวอาจารย์เดินไปตักตรงนั้น
ชอบกินมากเลยองุ่นแดงกับข้าวเนี่ย
นะ เป็นคนโบราณนะกินแตงโมอ่ะแตงโมกับข้าว
มาออกหวานหวานเปรี้ยวๆไง กินแกมข้าว
โบราณ เอาชอบเอาข้าวมาจ้ะ
ซ่อมมานี้ก็ได้
เราไม่กินข้าวเหรอ
ทานแล้วค่ะอาจารย์ตามสบายเลยค่ะ
โอ้กินเช้าจัง
ก็เดี๋ยวต้องเตรียมให้อาจารย์
น่ารักที่สุด
อันนี้คืออะไรบัวเหรอ
รากบัวไม่หวานมากกล้วยอร่อยนะคะกล้วยไข่
รากบัว น่าจะหนึบหนึบเนาะ
หนึบหนึบต้องราดกะทิเลยค่ะอาจารย์
โหน่ากินนะอาจารย์
พอดีไปหาของอร่อยของนครสวรรค์มา
อืม โอ
เพ้ราะว่าอาจารย์ไม่สามารถไปนั่งทานที่นครสวรรค์ได้แน่ๆอะค่ะไม่งั้นไปพิจิตรไม่ทันแน่ๆเพราะว่า
สาธุสาธุ อืม ใช่ใช่
ถ้าร้านที่ work work อาจารย์ก็นั่งไม่ได้
อืม
ก็เลยร้านอาจจะแบบต่างจังหวัดหน่อยนะคะ
ปั๊มน้ำมัน
แบบนี้ละดีอาจารย์ชอบเงียบๆไม่ไหวคนมันเยอะเกินไป
ค่ะ ค่ะ ลูกพับหวานนะ
ข้าวปั่น ได้ม่วง
เราตักกระจายกระจายไปเลยก็ได้ของอาจารย์ตักเสร็จแล้ว
มา
เอาอย่าง
อืม
ตรงตรงไหนวะต้องตรงนี้
เอาละ
ต้องต้องต้องตรงที่เล็กๆที่สุด ขอบคุณครับ โอ้ย
กินเลยกินเลยกระจายกระจายไปตรงนู้นก็ได้ตรงนี้อาจารย์ไม่ได้กินนะ
อืม
มันจะไม่ถึงขอน้ำอาจารย์แก้วหนึ่ง
น่าจะถึง น่าจะถึงครับอาจารย์
ถึงไหมถึงไหมปาดแขนยาวป่ะโอเค อันนี้ของหนู
คนละถ้วยนี่ของอาจารย์ ขอบคุณครับ
โอ้
ขออนุญาตกินข้าวทุกคนจ้ะ
ครับ นี่ของหนู
ว่ามีอารัวมาด้วยเหรอเนี่ย
มีของเราอรัว
อ่ะชามหมดแล้วเหรอ
พี่ไม่เอาเหรอ
มี
เนื้อ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยตักนี่ก่อนนะ
เอาไหม
น่าจะเป็นเนื้อนะ
ต้มต้มเครื่องปรุงไหมคะต้ม
ใครจะปรุงอ่ะ
เครื่องปรุง ใครจะ
พริกพริกน้ำตาล
มีใครจะปรุงไหมเกาเหลา
ใครจะเอาปรุงไหม
เกาเหลาไม่ไม่ปรุงไหม
ถ้าไม่ปรุงก็จะได้
ต้องปรุงหน่อยไม่เป็นไรครับ
อันนี้คือข้าวผัดอะไรนะข้าวผัดอะไร
ต้มเครื่องในร้านนี้เป็นร้านดังของนครสวรรค์
อืม
อืม
พี่ปอทานหรือยัง
อุ้ย
ทานเรียบร้อยแล้วจ้ะที่ทานเมื่อกี้ต้มเครื่องใน
โอ้โห
กินข้าวเช้ามากเลย
ไม่นะก็รีบทานเพื่อจะเตรียมให้อาจารย์
โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
ถ้าต้องการอะไรเพิ่มบอกนะคะ
ขอบคุณมากอาจารย์อนุโมทนามากนะ
อันนี้ต้องทานกับข้าวผัดหนำเลียบนะคะ
อันนี้ข้าวผัดน้ำเลียบ
ต้องกินคู่กัน
อ๋อนั่นคือข้าวผัดหนำเลียบ
ค่ะ อันนี้ค่ะอาจารย์ได้ตักหรือยัง
ได้แล้วได้แล้วนี่
น้องแหม่ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งหยิบจากอะไรอย่างงี้อันนี้กินกับข้าวผัดน้ำเลียบ
ทำไมวะ
อ๋อ
เฮ้ยยกยกกับข้าวมาไว้ตรงนี้เลยเพราะอาจารย์เขาไม่ตักแล้ว
อาจารย์ไม่ตักแล้วใช่ไหม
ยกมาเลยยกกับข้าวมา
อันนี้น้ำพริกปลากระป๋องค่ะ
เอาตรงนี้นะ
อ๋อโอ้
อ่ะตรงนี้นะ
น่ากินจัง
แขนยาวมา
ทานกับไข่ต้มค่ะ
ครับ
โอเค
เออกระจายไปตรงนั้น โอเค
เดี๋ยวแหลมไม่ถึงเอาแค่นี้ก็ได้ ตัดเป็นแขนยาว อืมกินกับข้าวผัดหนำเลียบ อืม
น้ำเลียบ ถ้าน้ำเลียบนี่เป็นหมู
เป็น ทำไมถึงเรียกหนำเลียบนะ
โอ้
น้ำเลี้ยงกินกับข้าวต้มอร่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
สมัยอาจารย์เที่ยวนะทุกวัน
อือฮึ
หลังจากเลิกเที่ยวเสร็จจะต้องไปร้านข้าวต้มตรงห้วยขวาง
อืม
ข้าวผัดลำเลียงเอ้ย
อร่อยมาก
ก็ผ่านนำเลียบ
ไม่ใช่ข้าวเป็น
อ๋อไม่กินเหรอ
อยู่ปากทางเลยห้วยขวางทางเข้าตรงพิฆเนศฝั่งตรงข้าม
มัน
ร้านข้าวต้มติดเซเว่น
อ๋อครับครับ เมื่อก่อนเหรอครับข้าวต้มกำลังข้าวต้มกำลังภายในด้วยป่ะครับอาจารย์
เมื่อก่อน จำชื่อไม่ได้แล้วนานมากแล้ว
ข้าวต้มกำลังภายในน่าเป็น
ที่สามไปแล้ว หนำเลียบทุกวันต้องมี
ข้าวต้มกำลังภายในครับอาจารย์
เออ
ร้านดังมีอยู่ร้านเดียวแถวนั้นนะครับ
เออ
อย่างนี้นะ
เปลือกกุ้งนี่มันกินไม่ได้ใช่ไหม
น่าครับ
เหรอ
ผมก็กินได้นะครับผมผมก็กินบ่อย
พี่ว่าต้องใช้มะนาวนะ
เอาเหรอเป็นแคลเซียมใช่ไหม
น่าจะน่าจะได้
ใช่ครับเราไป
เหมือนเหมือนคล้ายๆอะไรนะข้าวคลุกกะปิอะนะใช่ไหม
ใช่คล้ายๆ
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกิน
เอาอะไรครับ กระดาษทิชชู่
จะจู้ให้กัน
เขาไม่ค่อยแบบกินตัวเปลือกกุ้งครับเขาจะกินหางกันครับ
ยกไปเลยค่ะยกไปเลยมันอันนี้อัน
อืม
อันนี้อัน
เพราะแถวนี้ยังมีศูนย์เสียงตามสายอยู่นะ
อืม
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้ยิน
อืม
ต้องต่างจังหวัดนะ
อืม
อืม
ซึ่งมันดีมากเลยนะเว้ย
น่ะบ้านอาจารย์ก็มี
มีว่าอาจารย์ปฏิบัติ
เนาะบ้านอาจารย์ก็มี
ปฏิบัติวันนั้นไง
อ๋อมีครับ
เออเสียงแจ้วแจ้วเลยอ่ะ
ยังตั้มตายเหรอ
เออใช่ค่ะ
ผมว่ามันดีนะมีอ่ะ
รำคาญ
อาจารย์เปิดบ่อยเกินไปเปล่า
วันนั้นกำลังนั่งสมาธิอยู่พอดีเลยผมว่าอ๋อ
อืม
เออ
คือเดี๋ยวนี้ก็ใช้ไลน์กันหมดแล้วไง
ฟิล์ม ฟิล์มแม่จิ้มให้อ่ะ
อืม
อืมเออ
ส่วนท่านใดที่อยากจะเป็นสมาชิกของธนาคารขยะเพื่อจะเข้าร่วมในเรื่องของฌาปนกิจสงเคราะห์ของธนาคาร
ขยะนะคะ ท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องมีก็คืออยู่ในเขตเทศบาลตำบลพยุหะนะคะ ท่านที่เป็นสนใจนะคะ ท่านที่สนใจจะสมัครเป็นสมาชิกธนาคารขยะ จะต้องมีคุณสมบัติคือมีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่ในเขตเทศบาลตำบลพยุหะ หลังจากที่ท่านมาสมัครแล้วเนี่ยลำดับต่อมาก็คือท่านเมื่อท่านเป็นสมาชิกแล้ว ท่านจะต้องขายขยะครบสามเดือน จึงจะมีสิทธิ์รับเงินค่าฌาปนกิจ โดยสมาชิกจะต้องขายขยะครบสามเดือน โดยไม่หยุดขายติดต่อกันเป็นระยะเวลาสามเดือนนะคะสามเดือนเนี่ยต้องขายต่อเนื่องเลยนะคะ หยุดขายไม่ได้
ไม่ถึงใช่ไหมไม่จับ
จึงจะมีสิทธิ์รับเงินค่าฌาปนกิจนะคะ หากว่าเป็นสมาชิกแล้ว หยุดขายขยะติดต่อกันหนึ่งเดือนก็จะขาดสิทธิ์การรับเงินฌาปนกิจนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นท่านสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลพยุหะสำหรับข่าวสารการประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเทศบาลตำบลพยุหะในช่วงเช้าวันนี้ ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในช่วงเย็น สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ เช้าวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ทิ้งเศษเปลือกกุ้งครับ
หัวกุ้งครับ
ขอบคุณมาก
พี่หมี ที่ติ๊กถามว่า ชื่อร้านอะไร
บ้านเธอ
บ้านเธอ
ร้านบ้านเชอ
ร้านบ้านเธอ
น่าจะบ้านเธอ
อืม
จ้าเหรอคะ
อ่า
หนูค่ะ
มาจะไปไหนคะเนี่ย
ไปพิจิตรครับ
โอ้ย
กินข้าวหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ดูทุกวัน
น้ำพริกปลากระป๋องไหม
อืม ถูกใจแหละมือถือนะชอบกินผักน่ารักที่สุด
โอ้ย เดี๋ยวจะกลับไปบ้านบ้านตรงนี้ ค่ะค่ะค่ะ เดินมาดู
ปลากระป๋องที่บ้านก็มีนะ
เนาะ
แต่ไม่ได้เคยกินแบบนี้นะ
แต่ที่นี่มันอร่อย ไม่เคยทำ
ฮัลโหลครับ ครับ
น้ำเปล่ากุ้ง เป็นมัน ไม่ติด
ลบไปแล้วครับลบไปแล้วลบไปแล้วครับ ผมผมส่งไปแล้วเอ้ยผมโพสต์หน้าเพจเอ้ยหน้าเพจของคนตื่นธรรมไปแล้วครับ อ้าวสรุปให้ผมไปลบโพสต์ถูกไหม
ไม่โตใช่ไหม
อ่าโอเค โอเคสรุปให้ผมไปลบโพสต์เนาะโอเคครับผมครับครับสครับสวัสดีครับ อืม
ไปโรงพยาบาลนั่นเหรอ อยู่ไม่เยอะนะ
เดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวก็ไม่ให้เข้าวะงง
เออ
ไม่เป็นไรเราไปลบทำทำตามเขาบอกพอไม่ให้เขา
คนนอกเข้า อืม
อืม เอาผิดมาแล้ว เลยใช่ไหม ปากไม่ดี
ขอน้ำให้อาจารย์หน่อย
หนุ่มเลยของหนุ่ม
ขอบคุณจ้ะ อืม
ขอโทษครับอาจารย์
น้ำใครอ่ะ
ของผม เดี๋ยวก่อนก็ได้แป๊บนึง แป๊บนึง พี่ครับลบโพสต์ของโรงพยาบาลสมุทรปราการให้พี่หน่อย ลบไปเลยครับลบไปเลย
อืม อืม
อ๋อ
อืม
ข้าวพอไหมคะรับข้าวเพิ่มไหม
เหนียวยาว
อืม
พอแล้วจ้า พอไหม
ทีมเอาข้าวอีกไหม
อ๋อ
ข้าวไหมคะ
มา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 พอแล้วครับ
ตัด พอแล้วครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเผื่อดูดูชากาแฟเผื่อจะเทคเอา a y ไปทานบนรถนะคะน้องแหลมฝากเลยค่ะเผื่อว่าตอนเจอกัน
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
ของแหลมก็แจ็คของผึ้ง
อืม
มะนาวน้ำผึ้ง
เนี่ย
น้ำผึ้ง้
รู
อืม เออซื้อให้บ่อยอยู่เฮ้ยกี่ครั้งนะสองครั้งนี่
อ๋อ
ครั้งหรือสองครั้ง
สองครั้ง
อืม ส่วนของพี่หมีก็
สวัสดีจ้าทุกคน
ของนะ ของใช่อเมริกาโน่น้ำผึ้ง เดี๋ยวเป็นอเมซอนต้องเป็นนี่ มีกาแฟเพื่อสุขภาพที่หมูครับ
เย็นครับ
อืม สาธุอนุโมทนา
ขอคาปูชิโน่หวานน้อย ที่มีทำอะไรนะพี่
เนี่ยครับ
ไม่มี
เอาครับ
ให้ดูเมนูก่อนได้ไหม
ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้วะ
ดู
เมื่อกี้ดู บ้านเชอ
บ้านเชอบ้าน
อืมบ้านเชอ
นครสวรรค์
นครสวรรค์บ้านเชอ
เชิญนี่คือเชอแตม
เขาให้อาจารย์มากินข้าวที่นี่ แล้วเดี๋ยวเดินทางไปพิจิตรต่อแวะกินข้าวนครสวรรค์
เอาอะไรเปลี่ยนไหมนี่ไง
เดี๋ยวไปพิจิตร เขาพามากินข้าว คนที่เขาอยู่ที่เนี่ย เขาบอกว่าอยากให้แวะตรงนี้ เขาจะหาข้าวให้กิน
เขาน่าจะอยู่กำแพงครับอาจารย์
เออ ตัวเขาเองอะอยู่กำแพง แต่ญาติเขาอยู่ที่เนี่ย ร้านญาติเขา
แดงโซดาเดี๋ยวนะ